สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนัดที่ แปด ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ดาร์มสตัดแพ้กับอาร์บีไลป์ซิกไป หนึ่งสาม ไฟรบวร์กเฉือนเอาชนะโบคุมไป สองหนึ่ง ฮอฟเฟนไฮม์แพ้กับแฟรงก์เฟิร์ตไป หนึ่งสาม อูนิโอนเบอร์ลินแพ้กับสตุตการ์ทไป ศูนย์สาม โฟล์บวร์กแพ้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนไป หนึ่งสอง ไมนซ์ก็แพ้กับไบเยิร์นมิวนิกไป หนึ่งสาม นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยจ่าฝูงยังเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่เก็บไป ยี่สิบสอง คะแนน อันดับสองสตุตการ์ท ยี่สิบเอ็ด อันดับสามและก็สี่เป็นไบเยิร์นกับดอร์ทมุนด์มีทีมละ ยี่สิบ อันดับห้าไลป์ซิก สิบเจ็ด อันดับหกฮอฟเฟนไฮม์มี สิบห้า คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ สิบหก โบคุมมี สี่ อันดับ สิบเจ็ด ไมนซ์มี สอง แล้วก็บ๊วยเป็น เอฟ ซี โคโลนที่มี หนึ่ง คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเซลูกุราซี่ที่ซัดไป สิบสี่ ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลามีอีก สอง คู่ โคโลนเปิดบ้านเจอโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค แล้วก็ไฮเดนไฮม์พบกับเอาก์สบวร์ก